สวัสดีค่ะ กิจวัตรประจำวันของแม่บีนะคะ ทุกเช้าแม่บีจะต้องไปส่งน้องบีมที่โรงเรียน เดี๋ยวเราไปปลุกน้องบีมกัน บีมครับ ตื่นได้แล้วลูกเช้าแล้ว น้องบีม บีมครับตื่นได้แล้วไปโรงเรียนแล้วลูก เร็ว ตื่นได้แล้วไปแล้วไปอาบน้ำ เดี๋ยวสายลูก ไป ไปลูก ทุกทีปลุกปั๊บลุกปั๊บเร็วกว่านี้วันนี้ทำไมลุกช้าจัง ตื่นนอนก็จะแบบง่วงๆเลย อย่างนี้แหละ <laughs> ยินเลิบยินเลิบเดี๋ยวแม่บีพาน้องบีมอาบน้ำก่อนนะ ระหว่างที่แม่บีรอน้องบีมอาบน้ำนะคะแม่บีก็จะมาพับผ้าปูที่นอน เก็บให้เรียบร้อย ตอนนี้น้องบีมแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับเตรียมตัวลงไปกินข้าวข้างล่าง
แต่ก็ยังง่วงอยู่
ง่วงอยู่ยังง่วงอยู่ เช้าเช้าเป็นอย่างนี้ลูก ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน ลงไปข้างล่างกันครับ นี่ครับแม่ก็จะให้น้องบีมเขานั่งรอครับดูทีวีไปก่อนแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะไปทำกับข้าวให้ โหหาว <laughs> สำหรับเมนูที่น้องบีมกินนะคะตอนเช้าก็จะชอบกินเป็นไข่ขยี้1 ฟอง เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาเมนูไข่ขยี้ของเรานะคะแม่บีทำเสร็จแล้วเป็นอาหารที่ทำง่ายและเร็วสำหรับตอนเช้าให้เด็กๆกินก่อนไปโรงเรียนโอเคมาแล้วครับข้าวไข่ขยี้ กินได้เลยโอเคตอนนี้น้องบีม กินข้าวหมดแล้วนะครับบีมจะไปโรงเรียนแล้วไปครับใส่รองเท้าครับลูก ตอนนี้ 7:12 นาที ไปครับ แหมหน้าตาสดชื่นแล้วเนี่ยพอกินข้าวอ่ะ <laughs> ไม่หาวแล้วครับ จะไปส่งน้องบีมที่โรงเรียนกันนะครับ พร้อมยังครับ <laughs> พร้อมเดินทางไปโรงเรียน โรงเรียนของเราอยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ <laughs> อะไรครับ
หน้าที่แม่บีครับตอนเช้าไปส่งบีม
<laughs> ส่งบีมไปโรงเรียนครับ
ตอนเช้าเขาจะไม่ค่อยพูดอะไรครับปกติก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วครับ
แม่ไปส่งนะส่วนป๊าเขาไม่ได้ไปนี่เขาออกกำลังกาย
วิ่งลู่อยู่วิ่งลู่
เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมป๊าบาสไม่ไปส่งน้องบีมมั้งอะป๊าบาสเขาจะมีภารกิจออกกำลังกายตอนเช้าส่วนแม่นี่
ไม่ปั่นจักรยานก็วิ่ง
ไปส่งน้องบีมครับ
อ้าวไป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 
ครับ เดินทาง
เราจะถ่ายแค่ช่วงเช้าพอนะช่วงเย็นไม่ได้ถ่ายแล้ว ตั้งใจเรียนด้วยนะ
ตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนแล้วบาย แม่ก็จะเดินไปส่งน้องบีมเพราะว่าแม่จอดรถด้านหลังนะ ไปครับ ไปถึงโรงเรียนของเราแล้วโอเคส่งน้องบีมเข้าโรงเรียนแล้วครับ ตั้งใจเรียนนะครับ